เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ วันนี้ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครม.อนุมัติเพิ่มวงเงินช่วยชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับผู้ตกหล่นนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะ ว่าครม.อนุมัติกรอบวงเงินโครงการสนับสนุน ค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า เพิ่มเติม ห้าร้อยเก้าสิบสี่จุดหกสี่ ล้านบาท
เรื่องสุดท้ายของดิฉันค่ะเป็นเรื่องของการดูแลชาวนานะคะผู้ปลูกข้าวค่ะที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีได้มีโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรให้แก่ชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไปแล้วนะคะในรอบปีการผลิต หกสิบสี่ทับหกห้า ได้อนุมัติเงินไป ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านแต่ด้วยประมาณการที่อนุมัติไปครั้งก่อนนั้นกับผลการปลูกข้าวของเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนจริงๆนั้นเนี่ยมันต่ำกว่าของจริงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คณะรัฐมนตรีก็เลยเห็นชอบที่จะอนุมัติกรอบวงเงินเพิ่มอีก ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทค่ะซึ่งเงิน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทนี้ก็ไม่ได้ใช้งบประมาณจากส่วนใดเพิ่มนะคะเป็นการใช้งบจากโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวรอบปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะขอบคุณค่ะ